คุณผู้ชมคะเข้าสู่เบรกที่ 3 ของรายการ One Day with CEO ค่ะ ต้องทำเสียงให้มันมากขึ้นหน่อย เพราะว่าเราเข้ามาอยู่ในส่วนของก่อนที่จะเข้าไปที่ warehouse แล้ว แต่เรามาแวะกันก่อน เพราะเมื่อสักครู่เนี่ยท่านแนะนำให้ฟังว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง แนะนำให้คุณผู้ชมฟังเลยค่ะ ที่เห็นกันอยู่ด้านหลังนี่คืออะไรบ้างคะ
ค่ะที่นี่เป็นคลังเก็บสินค้า เป็นวัตถุดิบนะคะซึ่งเราจะเก็บทั้งเป็นแบบม้วนและเก็บทั้งเป็นแบบชีต แล้วก็ยังมีส่วนของเครื่องพิมพ์ที่เราพิมพ์ตัวงาน Office Paper นะคะก็คือตัว Stock Form ที่เอาไว้พิมพ์รายงานนะคะ
ค่ะ เรียกว่าเป็นคลังสินค้าของทาง ที.เค.เอส เอง
ใช่ค่ะ
แต่ด้านในนั้นจะเป็นคลังสินค้าที่บริหารงานให้กับลูกค้าด้วย
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็ยังเป็นคลังของ ที.เค.เอส ด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปดูค่ะว่าวิธีการบริหารคลังสินค้าของ
ค่ะ
ที.เค.เอส เอง แล้วก็การบริหารของลูกค้าเนี่ยบริหารกันยังไงบ้าง รวมถึงทิศทางการบริหารงานของที่นี่ เดี๋ยวเข้าไปคุยด้านในดีกว่านะคะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะเข้ามาใน warehouse กันแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มต้นด้วยการคุยเรื่องการบริหารทรัพยากรมนุษย์ของที่นี่ก่อน ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของทาง ที.เค.เอส อีกหนึ่งอย่างเหมือนกันนะคะ การบริหารงานในส่วนของทรัพยากรมนุษย์ที่นี่เราแบ่งเป็นยังไงบ้างคะ section
ค่ะปีนี้เนี่ยเราเน้น ในเรื่องของคนกรณีเรื่องของการทำ
ค่ะ
training นะคะ
อ่าฮะ
เรามี training ให้กับพนักงานขายนะคะกับพนักงานสนับสนุนการขายขณะเดียวกันเนี่ยก็มี
ค่ะ
training ให้กับทาง production คือช่างพิมพ์ต่างๆให้เข้าใจงานมากขึ้นและในส่วนของการประเมินนะคะปีนี้เนี่ยเราเน้นเรื่องของการ revise
อืม
ตัว job description นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผูกติดกับ KPI นะคะให้ชัดเจนขึ้นซึ่งเราอยากให้มีการประเมินที่ชัดเจนว่า
อือฮึ
คุณมีความสามารถถึงแม้จะในตำแหน่งเดียวกัน
ค่ะ
แต่คุณทำได้มากกว่าคุณควรจะได้มากกว่าตรงนี้มันจะต้องมีเครื่องมือการวัดที่ค่อนข้างชัดเจนลงไปเพื่อให้เห็นว่าเราสามารถประเมินพนักงานแต่ละคนได้ค่ะถึงแม้จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันค่ะ
อืม ดีค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับ ที่ดูแลโดยตรงณเวลานี้ก็คืองานของทางด้านงานของ HR นะครับตอนนี้เราก็มีการพัฒนาทีมงานของ HR นะครับนะเพื่อที่จะสรรหาบุคลากรรวมถึงการพัฒนาบุคลากรภายในองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับนะก็มีการเข้าไปอบรมต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็นำ ความรู้เข้ามาพัฒนาปัจจุบันตอนนี้ก็มีในเรื่องของการปรับปรุงเรื่อง โครงสร้างของจ็อบงานใหม่นะครับแล้วก็มีทำกำลังดำเนินการทำเรื่อง KPI นะเพื่อเป็นตัววัดผลประเมินผลการทำงานของพนักงานในองค์กรของเรา
และตอนนี้ค่ะปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของทรัพยากรบุคคลต้องบอกว่าในช่วงปีที่ผ่านมาปัญหาคือแรงงานไม่เพียงพอก็ยังส่งผลถึงตอนนี้อยู่
ใช่ค่ะ
แต่ปัญหาที่เพิ่มมากขึ้นต้องเรียกว่าปัญหานะเพราะเราเป็นฝ่ายภาคอุตสาหกรรมเราต้องบอกว่าปัญหาที่ค่าแรงงานขั้นต่ำเพิ่มขึ้นมาเป็น300 บาท
ทำอย่างไร
ทำอย่างไรดีล่ะคะตรงนี้
ค่ะจริงๆเนี่ยในพื้นที่สมุทรสาครตอนนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ มีพม่าเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็มีการใช้คนงานพม่าเยอะมาก
อืม
นะคะ แล้วก็เราเองเนี่ยเป็นโรงงานหนึ่งในนี้ที่ถึงวันนี้ยังไม่ยอมใช้แรงงานพม่าเลยนะคะ
อืม
ก็ยังคงใช้แรงงานคนไทย ซึ่งบอกตรงๆว่าหายากมาก
ค่ะ
หายากมากๆ ซึ่งด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยเราจึงอยากจะทำการ revise และการประเมิน
อืม
ให้ชัดเจนขึ้น นอกจากการประเมินด้วย paper แล้วเนี่ยเรายังมี worksheet ตัวอื่นที่จะบ่งบอกเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถวัดผลการทำงานของเขาได้จริงๆนะคะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ในส่วนของค่าจ้างของคนไทยเนี่ยเราเองก็อย่างที่ว่าเนี่ยนะคะก็คือพยายามจะประเมินเขาให้ชัดเจนขึ้นเพื่อให้เขาได้ในส่วนที่เขาควรจะได้
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเราก็อยากจะพัฒนาเขานะคะให้เขามี
อืม
skill มากขึ้น
อืม
แล้วเพื่อที่ตัวเองจะได้มีการโปรโมทขึ้นเลื่อนไปในตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นเพื่อได้ผลประโยชน์ที่มากขึ้นค่ะ
อือฮึ อือฮึก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาในส่วนของการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่าตอนนี้คือคนไทยก็ยังสามารถเข้ามาสมัครที่นี่ได้อยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
turnover ของที่นี่ก็มีปริมาณที่เขาเรียกว่าจะมากเรียกว่ามากไหมนะ
ก็ ถ้าถามเนี่ยมันก็ประมาณเข้าออก30คนต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็เป็นปริมาณปกติที่เกิดขึ้นในประเทศ
ทุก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 โรงพิมพ์หรือทุกๆโรงงานก็จะมีปัญหาเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ
นะคะ
เรื่องของ turnover ของคน ซึ่งเรามองว่าวิธีแก้ในอนาคตก็คงเป็นเรื่องของการลดขั้นตอนการทำงานเพื่อไม่ให้ซับซ้อนนะคะแล้วก็ใช้เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามานะคะก็คือใช้เครื่องจักรมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ อืม อือฮึ อะพูดถึงเรื่องของทุกข์ๆไปบ้างแล้วนะคะพูดเรื่องสุขกันบ้างวิธีการสร้างความสุขของพนักงานที่นี่ก็มีอยู่หลากหลายรูปแบบเอาเป็นรูปธรรมเลยละกันที่ผ่านมามีกีฬาสี
ใช่ค่ะ
กีฬาสีตอนนั้นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ปีนี้จริงๆเกียรติปีที่แล้วนะหลังจากห่างเหินไปหลายปีเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจโดยรวมซึ่งไม่ค่อยดีนะคะ
ค่ะ เออ ค่ะ
ปีที่แล้วเราเริ่มมีกีฬาสีนะคะปีนี้เราก็มีอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าในตอนเช้าเราแข่งกีฬากันแต่ตอนบ่ายเนี่ยทางกระทิงแดงเนี่ยก็มาจอยกับเรานะคะเนื่องจากว่าเราอาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าเขาก็เลยมาจัดจอยกันก็คือตอนเช้าเป็นของเราตอนบ่ายเป็นของเขาสนุกสนานมากค่ะเพราะว่าลักษณะการจัดเขาค่อนข้างมืออาชีพนะคะ
อืม อา ค่ะ อือฮึ
เราก็แข่งกันเองเสร็จตอนเช้าเสร็จแล้วเราก็จอยกิจกรรมกับเขาตอนบ่ายซึ่งเขาก็มีดาราอะไรเนี่ยมาสร้างความบันเทิงนะคะรวมทั้งนักร้องมาร้องเพลงนะคะก็เรียกเสียงฮาเรียกความสดชื่นนะคะของพนักงานทุกคนอย่างน้อยทำงานเหนื่อยมาหลายเดือนเราก็มีกิจกรรมพวกนี้ให้
อะฮะ
เพื่อให้เขารู้สึกได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลายแล้วก็ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานนอกจากงานอย่างเดียวแล้ว
นะคะ
ได้เห็นว่าเพื่อนเราก็เก่งเตะบอลเก่ง
อืม
เล่นอะไรหลายๆอย่างได้เก่งนอกจากนั่งทำงานอย่างเดียวหรือว่าเราอาจจะเห็นเขาอีกภาพหนึ่งว่าเขาเป็นอีกอย่างอย่างที่เราไม่เคยเห็นเขามาก่อน
อยู่มา7 ปีแล้วค่ะ7 ปีเพราะว่าที่นี่ดี มีสวัสดิการดีค่ะ แล้วก็มีโบนัสให้พนักงาน มีทุกอย่างค่ะ ประกันสังคม เบี้ยขยันทุกอย่าง มีกิจกรรมด้วย มีทั้งพาไปเที่ยว มีกีฬาสี มีอะไรสารพัด
แต่ไม่ใช่เพียงแค่โอกาสพิเศษเท่านั้นที่เราจะสร้างความสุขให้กับลูกน้องเราได้ เรามีส่วนของวันธรรมดา อาหารก็ตาม โรงอาหารก็ตามเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะบรรยากาศเป็นยังไง
ค่ะ ที่นี่เรามีแคนทีนนะคะซึ่ง ผู้ร้านค้าที่มาขายของที่นี่เนี่ยเราไม่ได้เก็บค่าเช่าเขานะคะ
อืม
อุปกรณ์ครัวทุกอย่างเราเตรียมให้หมดเพียงแต่ว่าอยากให้เขาขายของที่มีคุณภาพแล้วก็ปริมาณที่มากหน่อยและราคาถูกให้กับพนักงานของเราได้ทานกันรวมทั้งบริษัทเองก็จัดสวัสดิการอาหารเช้าให้กับพนักงานด้วยเช่นกันโดยเราเริ่มอาทิตย์ละ1วันก่อนนะคะซึ่งก็ตอบรับดีมากค่ะก็คือคนที่มาตอนเช้าก็จะได้ทานข้าวเช้ากันไปวันแรกของสัปดาห์นะคะ
ค่ะ อ่า นะคะประหยัดไปด้วยเหมือนกันความประหยัดก็มีอีกเพราะว่าที่นี่ตั้งอยู่ที่สมุทรสาครซึ่งก็ออกห่างจากกรุงเทพมานิดนึงแต่ยังมีพนักงานเก่าที่ค้างอยู่ที่ยังมาทำงานอยู่ที่สมุทรสาครแต่ครอบครัวเนี่ยอยู่กรุงเทพต้องกลับบ้านทำยังไงดีล่ะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะเนื่องจากว่าเดิมเนี่ยโรงงานเราหรือออฟฟิศเราเนี่ยตั้งอยู่ในเมืองนะคะก็คืออย่างออฟฟิศทาง ชีตเนี่ยมาจากเทพลีลานะคะสยามเพลสเก่าเนี่ยแล้วก็ TKS เองมาจากปิ่นเกล้าก็จะมีพนักงานกลุ่มหนึ่งที่อยากมาทำงานแต่ไม่อยากย้ายบ้านมาตรงนี้เราก็เลยจัดเรื่องรถบัสรับส่งนะคะแบ่งเป็นสายๆก็คือพาเขาไปรับเขาที่เดิมแล้วก็กลับไปส่งเขาที่เดิมนะคะก็แบ่งเป็นสายเทพลีลาแบ่งเป็นสายปิ่นเกล้าสายบางแคบางบัวทองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
ก็จะมีพนักงานกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ยังคงใช้บริการตรงนี้อยู่
ค่ะ
ทุกวันค่ะ
นะคะ
ส่วนที่เหลือก็มาพักอาศัยอยู่แถวนี้แล้วค่ะ
นะคะเขาใส่ใจกันขนาดนั้นเลยนะคะแต่ว่ามีข่าวดีข่าวนึงยังไงขอเล่าให้มันเป็นแมสนึงละกันคือตอนนี้จะมีการจ่ายโบนัสครึ่งปี
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่พูดแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันหมดเลยจ่ายโบนัสครึ่งปีเพราะว่าอะไรคะปีนี้
คืออย่างที่เราสัญญากับเขานะคะว่าถ้าเกิดช่วยกันนะคะบริษัทดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมี สินน้ำใจนะคะก็คือมีโบนัสให้ตอบแทนเขากลับไปนะคะก็คือเรามีการประกาศจ่ายครึ่งปีไปแล้วนะคะ
อืม
ค่ะก็ทุกคนก็เฮฮากันแต่ถามว่าจะได้มากกว่านี้มันแน่นอนค่ะก็ระยะเวลาที่เหลืออีก 4-5 เดือนเนี่ยก็จะพิสูจน์ว่าถ้า
อืม
KPI เราถึงนะคะสำหรับตัวกำไรเนี่ยเขาก็จะได้มากขึ้นกว่าปีที่แล้วค่ะ
อืม ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับการบริหารงานแล้วก็ความร่วมมือร่วมใจกันนั่นเองในปีนี้เรามีนโยบายการบริหารงานยังไงบ้างคะที่ทำให้สามารถสร้างผลกำไรหรือว่าเม็ดกำไรเนี่ยได้เพิ่มขึ้นอีก
ค่ะคือล่าสุดที่เรามีการประชุมพนักงานไปเนี่ยได้มีอธิบายให้เขาฟังว่า เราจะมีกำไรจากอะไรก็คือค่าใช้จ่ายที่ลดลงหรือขายที่แพงขึ้นนะคะ
อืม
ซึ่งในตัวค่าใช้จ่ายที่ลดลงเนี่ยเราอธิบายให้เขาเห็นภาพชัดว่ามันคืออะไรบ้างในส่วนนี้ที่พวกเขาทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยบริษัทประหยัดแล้วตรงนี้มันจะเป็นผลตอบแทนกลับมาเป็นกำไรของบริษัทแล้วก็จะตอบแทนกลับไปที่เขาในรูปของโบนัสนะคะซึ่งล่าสุดเรามีการอธิบายด้วยการทำกิจกรรมด้วยกันด้วยการส่งน้ำต่อจากมือส่งต่อกันเนี่ยค่ะให้รู้ว่าน้ำที่หายไปคือกำไรที่หล่นหายไประหว่างทางนะคะ
อืม อ่าอ่าอ่าฮะ โอ้โหไอเดียแต่ละอย่าง
ค่ะตรงนี้ทำให้เขาเห็นภาพชัดว่าอ๋อเขานะมีส่วนจริงๆ
อืม
ในตัวของต้นทุนขายหรือค่าใช้จ่ายในการบริหารงานขายทุกคนมีส่วนร่วมน้ำไฟเปิดปิดอะไรให้ระวังกันค่ะถ้าค่าใช้จ่ายลดลงแน่นอนบริษัทจะมีกำไรเพิ่มขึ้นและจะตอบแทนกลับไปหาเขาค่ะ
อืม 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 ให้เขารู้สึกเหมือนได้ร่วมเป็นเจ้าของไปกับธุรกิจด้วยทำให้เขาก็ใส่ใจในรายละเอียด
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆเช่นเรื่องค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมากขึ้นซึ่งจริงๆมันไม่น้อยสำหรับเราเลยนะเวลาจ่ายทีนึง
ใช่ค่ะ
มันก็มากอยู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปสู่ในส่วนของการบริหารคลังสินค้าและเดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
บอกความแตกต่างระหว่างการบริหารคลังสินค้าของตนเองกับการบริหารคลังสินค้าให้กับลูกค้าหน่อยค่ะ
คลังบริหารคลังสินค้าให้กับลูกค้าเนี่ยก็คือเป็นหน่วยงานของธนาคารนะคะที่เรา
อือฮึ อืม
offer ในการจัดการดูแลแบบพิมพ์ของเขา
ค่ะ
ส่วนใหญ่เรียกว่าเกือบทั้งหมดนะคะทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ที่เราโดยการที่เราเก็บสต็อกให้นะคะพิมพ์แล้วก็เก็บสต็อกให้แล้วเราก็จัดส่งให้โดยทุกๆวันเนี่ยเราจะมีการจัดของเนี่ยตอนตีสามนะคะ
อืม โอ้
ตีสามของทุกวันแล้วก็เพื่อปล่อยรถออกไปนะคะตอนตีสี่แล้วเอกสารของแบงก์ตามสาขาทุกอย่างที่ไปส่งถึงมือลูกค้าก็จะถึงก่อนแบงก์เปิด
อือฮึ
แล้วเขาก็สามารถรับเอกสารเนี่ยไปแล้วก็ใช้ในแต่ละสาขาได้เลย
อือฮึ
นะคะโดยการสั่งเนี่ยคือเป็นการออนไลน์เข้ามาจากเรากับลูกค้าเราจะเห็นสต็อกซึ่งกันและกันนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งเรามีหน้าที่ผลิตเอามาเติมให้เต็มตาม minimum ที่ตกลงกัน นะคะแล้วก็คือสินค้าจะต้องไม่ขาด
อืม
แล้วพอลูกค้าสั่งเข้ามาในแต่ละวัน
ค่ะ
นะคะมันก็จะระบบก็จะออนไลน์ลงไปแล้วก็พิมพ์ออกมาแล้วทางนี้ก็เป็นคนจัดของนะคะจัดของเสร็จแล้วก็แพ็คส่งตั้งแต่ตีสามแล้วก็ตีสี่รถออกถึงลูกค้าก่อนแบงก์เปิด
อือฮึ อือฮึ ค่ะทำยังไงถึงทำให้มีความสะดวกรวดเร็วแล้วก็มีมาตรฐานที่มั่นคงแบบนี้ทุกๆวันให้เหมือนกันล่ะคะ
ค่ะ ทำอย่างไรเราใช้ระบบใช้ อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำมานานนะคะก็มีประสบการณ์ แล้วทำให้แบงก์เกิดความไว้วางใจ
อือฮึ
แล้วว่าเราสามารถจัดส่งของให้เขาทันเวลาและเขาเองก็ประหยัดนะคะเรื่องกับเรื่องของสถานที่การจัดเก็บก็ไม่ต้องมีเรื่องของคนในการที่จะดูแลก็ไม่ต้องมีทั้งหมดเนี่ยยกให้เราซึ่งถือว่าเราเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญนะคะเพราะเราไม่ได้ทำแค่แบงก์เดียวเราทำหลายแบงก์มาก
อื ม ค่ะ อือฮึ
นะคะซึ่งตรงนี้เขาได้utilize cost ของการจัดส่งเขาจะประหยัดค่ะนะคะและทำให้เพราะว่าแต่ละแบงก์ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ใกล้ๆกันเวลาส่งที่นี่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 เขาก็เหมือน
อือฮึ อืม
share cost จากเดิมที่เขาจะต้องจ้างรถไปส่งแต่ละคนส่งสาขาของตัวเองก็ผ่านเรา
อา อา
นะคะเขาเองก็ได้ประโยชน์จากการประหยัดของการขนส่งตรงนั้นด้วยค่ะ
อืม ประหยัดเวลาสถานที่ต้นทุนประหยัดคนเรียกว่าประหยัดทุกอย่าง
ที่คน ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ได้ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ดูแล
ค่ะ ค่ะ
ให้ทุกกระบวนการด้วย
ค่ะให้เราทำในสิ่งที่เราถนัดและเขาไม่ถนัดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะประหยัด
นะคะดีมากค่ะสุดท้ายนี้ทิ้งท้ายเบรกกันค่ะเรื่องของ
ค่ะค่ะ
ISO ที่นี่ได้รับมาหลายตัวเหมือนกันมีอะไรบ้างคะ
ค่ะเราได้ ISO 9000 นะคะเวอร์ชัน 2000 ถือว่าเราเป็นโรงพิมพ์
อืม
แรกนะคะที่ได้ตัวนี้
อืม ค่ะ
ซึ่งได้มารุ่นแรกๆนานมาแล้วนะคะ เลขตัวที่ได้ก็คือ 14,000 นะคะในเรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะถึงว่าจะเป็นโรงพิมพ์เนี่ยอาจจะมีเรื่องกลิ่นเรื่องเสียงและเรื่องแสงนะคะตรงนี้ทุกครั้งที่ตรวจเราก็ผ่านค่ะก็ทุกคนก็จะมีอุปกรณ์ช่วยในเรื่องให้
อืม สิ่งแวดล้อม นะคะ
protect กันนะคะซึ่งที่ผ่านมาเราก็ผ่านมาด้วยดีอะค่ะก็ยังคง
อืม
maintain ได้ดีอยู่ค่ะ
นะคะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่พามาชมกันถึงความยิ่งใหญ่ของ ที.เค.เอส แล้วก็ระบบการจัดการที่ต้องบอกว่ามีมาตรฐานในระดับสากลเพราะต้องบอกนะคะว่าไม่เพียงแต่ว่าลูกค้าในไทยที่ใช้บริการเท่านั้น ลูกค้าในต่างประเทศก็ยังใช้บริการเราอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ในช่วงหน้าค่ะมาทำความรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณศิริวรรณกันแบบเจาะลึกเลยนะคะว่าตั้งแต่เด็กเธอเป็นคนแบบไหนนะคะแล้วก็ขึ้นมาสู่การเป็น MD สู่จุดสูงสุดได้อย่างไรเดี๋ยวติดตามชมได้ในช่วงหน้าค่ะ